ไมล์รถอยู่เพียง สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสาม กิโล เข้าศูนย์บริการครั้งสุดท้ายที่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือน สิบ ผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะ บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปแนะนำรถเก๋งเข้าใหม่ ซึ่งเป็นกลุ่ม Eco Car อีกเหมือนเดิม แต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็จะมีจุดเด่นของเขาเหมือนเดิม และที่สำคัญเรทผ่อนเนี่ยสบายมากๆ เพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้น แบบปกติด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณได้ดอกเบี้ยแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณจะผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะเป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้าคันนี้เลย MITSUBISHI ATTRAGE เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบแปด ซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าใหม่ Minor Change ตัวไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แต่เขามีตัว แอล อี ดี Daytime Running Light เข้ามา ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า อ้าว ซึ่งตัว Minor Change เราก็สังเกตจากตัวกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียม เป็นโลโก้ของ Mitsubishi ในส่วนของตัวล้อของเขารุ่นนี้เนี่ยยังจะเป็นล้อกระทะ แต่มาพร้อมกับฝาครอบของ Mitsubishi ซึ่งบอกก่อนเลยว่าจุดด้อยของเขาก็อาจจะมีแค่รอยฝาครอบเท่านั้นเองนะครับ แต่ในส่วนของตัวยางก็ยังเป็นตัวยางใหม่นะของ Bridgestone นั่นเองนะ ส่วนจุดอื่นๆก็จะเป็นรุ่นนี้ก็จะเป็นเขาบอกว่าตัวไฟเลี้ยวยังไม่อยู่ที่ฝาครอบ แต่ยังอยู่ที่ตัวแก้มของตัวรถนั่นเอง ในจุดต่างๆ รุ่นนี้เขาจะมีตัวสปอยเลอร์ด้านข้างนะครับ เขาเรียกว่าสเกิร์ตแล้วกัน สเกิร์ตด้านข้างมา แต่เขาจะไม่มีสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลังไม่ได้มีสปอยเลอร์มา ทำให้ตัวรถอาจจะยังไม่สวยหล่อโดดเด่นเท่าที่ควรแต่แน่นอนนะครับ จุดอื่นที่เขาแก้เข้ามาให้สำหรับเจ้าของเดิมคือเขาติดเซ็นเซอร์ถอยหลัง มาให้สองจุดก็เรียกได้ว่าเอามาชดเชยกันก็แล้วกันนะ เพราะจุดนี้ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยของตัวรถก็ได้นะ อย่างที่บอกนะ MITSUBISHI ATTRAGE เนี่ยจะเป็นรถเก๋งแบบซีดานไม่เหมือนตัวมิราจซึ่งเป็นแบบแฮชแบ็ก ก็รุ่นนี้ก็สามารถเปิดตัวด้านหลังไม่ว่าจะเปิดจากกุญแจแบบนี้ก็ได้ไขเอา หรือจากเปิดจากด้านหน้าที่ผู้โดยสารก็เปิดเกะขึ้นมานะครับ ก็ได้รุ่นนี้เนี่ยเป็นสีดำซึ่งสีดำก็ต้องบอกเลยริ้วรอยแทบไม่ค่อยมี เรียกได้ว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันก็ได้
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
แต่จุดเด่นของเขาก็ในเรื่องของการใช้งานแล้วกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยการใช้งานอยู่เพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้าไปในตัวรถก็จะดูตัวเบาะรุ่นนี้เขาบอกว่าเบาะสวยโดดเด่นมากเป็นสีดำตัดสีแดงแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้านะ แต่ลายเบาะสวยเด่นน่าใช้งานจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูสักนิดนึงนะครับรุ่นนี้ก็เขาบอกว่าก็พับกระจกได้กดพับเอายังไม่ถือว่าเป็นพับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วกันแต่เราก็กดพับ ก็ได้เนาะอ่ะ ขึ้นดูสักนิดนึง เดี๋ยวมาดูไมล์รถกันก่อนเพราะบอกว่าตัวไมล์รถเนี่ยวิ่งอยู่ สองหมื่นห้าพัน กิโลมันจริงไหม นี่มาสตาร์ทปรับนิดนึงนี่ตอนนี้นะไมล์รถอยู่เพียง สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสาม กิโล ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multi นะ multi แต่ multi แบบ เขาเรียกว่ายังไม่ full multi พวงกุญแจเป็นพวงกุญแจแบบ keyless แต่ใช้กุญแจเขาเรียกว่ามีปุ่มเปิดปิด ในตัวกุญแจขออนุญาตปิดนิดนึงนี่แบบนี้นะก็เปิดปิดจากสวิตช์กุญแจก็ได้นะครับแต่พอสตาร์ทยังไม่เป็น push start เท่านั้นเองก็เอาไขเอาแบบนี้นะครับ ในส่วนของ ตัวจอรุ่นนี้เป็นจอจากมิตซูโดยตรงนี่สตาร์ทมารองรับ ดี วี ดี นะเล่นเสียงระบบ Dolby ด้วยโอ้โห อ้าวโอเคนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันก็รองรับในส่วนของ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับแล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี นะตัวนี้กล้องก็จะเป็น เขาบอกว่าตัวรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหลังที่เป็นแบบ rear camera ถ้าเป็นตัว จี แอล เอส ขึ้นไปก็จะมีตัวกล้องหลังอัตโนมัติเวลาเราเปิดออนไลน์ไว้ก็ได้นะครับ แต่รุ่นนี้ยังไม่รองรับเนาะแต่สามารถเชื่อมต่อจากโทรศัพท์มือถือได้ตัวแอร์ยังเป็นแอร์แบบ manual อยู่ก็คือปรับความเย็นแบบ manual แบบนี้เลยนะครับอ่านี่เปิด แบบนี้ รุ่นเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติแบบสลับฟันปลาแบบนี้นะครับ หัวเกียร์นี่เป็นนุ่มๆตัดด้วยดิ้นได้สีแดงเนี่ยจับกระชับแบบนี้เลยสวยงามนะครับ จุดอื่นที่ยังไม่มีก็คือเขาบอกว่ารุ่นนี้ไม่มีที่เท้าแขนก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่เพราะว่าเป็นกลุ่มซีดานก็ตัวจุดนี้ก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าใครอยากจะซื้ออุปกรณ์เสริมก็ได้ต่อมารุ่นนี้ก็จะมีนี่นะครับเขาบอกว่ารถใหม่ก็จะมีพวก คู่มือการใช้งานต่างๆติดมากับตัวรถนะครับแล้วก็สมุดการ รับประกันในการเข้าบริการของตัวรถเนี่ยก็มีมาครบเลย ซื้อรถครั้งใดอย่าลืมเรียกหาสมุดเข้ารับการบริการอย่างเจ้าคันนี้เนาะ ซื้อมานะครับเข้าศูนย์บริการครั้งสุดท้ายที่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือน สิบ ปีนี้ หกสิบห้า ก็ถือว่าใช้งานมาต่ออีกเล็กน้อยเพียง สามพัน กิโลเท่านั้นเรียกได้ว่าโอ้โหเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ดูแลอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้ขี้เหร่อย่างแน่นอนนะครับก็ใครซื้อรุ่นนี้ไปก็พร้อมจะใช้งานกันได้ทันทีนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพราะว่าบอรถบ้านเนี่ยของเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ก่อนส่งมอบนั่นเองอ่ะในส่วนของราคาก็บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนไม่สูงนะผ่อนไม่สูงเกินนำไปแล้วว่าถ้าคุณได้เลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณจะผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ในส่วนของราคาขายบอรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง ส สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับการผ่อนครั้งนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์พี่มอดนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ ห้า หรือจะทักมาที่ช่องทางเพจ หรือสาขาต่างๆก็ได้ว่าสนใจ MITSUBISHI ATTRAGE เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง GLX ปี สิบแปด นะ สีดำ คันนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีสีดำเนาะยังมีสีดำอยู่ สีอื่นยังไม่ค่อยเข้ามาก็รู้สึกจะมีสีเทาเข้ามาแล้ว ก็ถามหาทุกสีก็ได้เรายินดี หาออเดอร์ตามความต้องการของลูกค้าให้ได้ด้วยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแนะนำแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ กดไลค์กด subscribe ไว้เพื่อคุณจะ ได้ติดตามว่าบอยรถบ้านนำรถสวยรุ่นไหนมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ